สวัสดีค่ะ มารีวิว การใช้แม่พิมพ์ซิลิโคนอัดกลีบเลี้ยงนะคะ แม่พิมพ์ซิลิโคนอัดกลีบเลี้ยงตัวนี้นะคะ สามารถอัดกลีบเลี้ยงได้หลาย ชนิดคือได้ได้หลายดอกไม้ได้หลายสายพันธุ์นั่นเองนะคะ ตัวนี้ถ้าหลายๆคนหรือนักเรียนของเยโอนะคะ หรือ เอฟ ซี ของเยโอจะสังเกตเห็นว่าโอจะใช้ตัวนี้ในการอัดกลีบหนึ่ง คือกลีบเลี้ยงของ ดอกกุหลาบ แน่ ตัวที่สองก็คืออัดกลีบเลี้ยงของตัวนี้คือ ดอก ทานตะวัน และอื่นๆที่มีรูปร่างลักษณะ แบบนี้นะคะ ที่จะต้องให้มันมีลายนูนๆออกมา เนาะ อ่าเห็นไหมคะ สวยงามนะคะ ตัวนี้คือดินชนิดนี้ ตัวนี้เราใช้ดิน เอส เอส ยู นะคะ เพราะว่า งานตัวนี้เราทำส่งนอก เนาะ เราก็เลยต้องส่งนอกเมืองหนาวจะต้องเอาดินที่แข็งแรงหน่อยนะคะ เราจึงใช้ดิน เอส เอส ยู นะคะ คือทนต่อทุกสภาพอากาศและเมืองหนาวรีดได้บางนะคะ ดินของเรานี้ เทียบได้กับดินนอกเลย แต่จะดีกว่าดินนอกตอนที่ว่าดินของเราเมื่อชิ้นงานแห้งแล้วอย่างนี้นะคะ เมื่อชิ้นงานแห้งแล้วยังมีความนุ่มความผิวเหมือนธรรมชาตินั่นเองนะคะ ดินของเรานะคะ ตัวนี้ เอส เอส ยู ยังไม่เปิดจำหน่ายนะคะ แต่ถ้าในเมืองไทยเราคงไม่ ไม่ถึงอุณหภูมิติดลบนะเราใช้แค่ ดิน อี เอส ซี แอล เอช เอ็ม ก็ได้ค่ะ เมืองร้อนของเราอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ เอ่อ E เอ่อ แอล เอช เอ็ม อี เอส ซี ฉลากสีเขียวฉลากสีชมพูได้เนาะ นี่ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณสุภาพรสวัสดีค่ะกิจมาเนาะกลีบเลี้ยงตัวนี้ที่อัดลายกลีบเลี้ยงตัวนี้มันสามารถใช้ได้หลากหลายนะ ก็ตามขนาดไซส์ก็มันไล่ไซส์ด้วยการใช้พิมพ์ตัดอยู่แล้วนะคะ ขนาดไซส์นี้ โอ้ใช้พิมพ์ตัดตัวนี้เพราะโอ้ทำกลีบเลี้ยงของทานตะวันนั่นเองนะคะ มันไม่มีลายนะ เห็นเรียบๆอย่างเงี้ยคือมันไม่มีลาย เราจะอัดลายนี่ ใครที่ มีโอ้แนะนำ ที่เทคนิคง่ายๆในการที่เราซื้อเอ่อแม่พิมพ์ซิลิโคนไม่ต้องซื้อซ้ำ แต่ชิ้นเดียวสามารถใช้ได้งานหลากหลาย เราแค่สังเกตธรรมชาติว่า พื้นลายเขาอ่ะ มันเป็นลายแบบไหน ตัวนี้คืออะไร แม่พิมพ์อะไรกลีบบัว โอ้เอามา <coughs> มาลายกลีบ นี่ เพราะว่าเราดูลายข้างหลังแล้วมันคล้ายๆกัน นะคะ แล้วก็เอามาอัดลาย อัดลายแล้วทีนี้เรามา อัดกลีบแหม สอง step นะ เราเรียนรู้การทำงานดิน เราต้องเข้าใจดินเราต้องเข้าใจงาน รูปร่างลักษณะออกมายังไงเราสามารถใช้แม่พิมพ์ซิลิโคนซ้ำๆได้ โดยเฉพาะกลีบดอกบัว นะคะไซส์นี้ทำได้กลีบดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกบัวดอกใหญ่ดอกกลางดอกเล็กได้หมด เราเปลี่ยนแค่พิมพ์ตัดนั่นเอง นะคะ ตัวกลีบเลี้ยงเหมือนกัน มาดูการทำงานกัน เก็บ <laughs> เก็บก่อน นี่เก็บเราก็จะมานี่นะคะ แผ่นโฟมมีจำหน่ายนะคะ เหลือไม่เยอะใครจะสั่งก็รีบสั่งนะคะ <laughs> มันใช้ลองตากลองตัดลองเบลได้นะคะไอ้นี่คือ เอ่อตัดอัดตัดกลีบแล้วอัดลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดกลีบอัดลายยังไงเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน เริ่มต้นใช่ไหม การเรียนรู้ไม่ยาก ใครที่อยากจะมาลอง เอ่อเรียนงานปั้นนะคะงานปั้นมันง่าย ถ้าเครื่องมือเราพร้อมเพราะว่าตอนนี้นะคะ เรามีตัวตัวช่วยให้คุณทำงานเป็นทำงานไวแล้ว ให้คุณมีความสุขแบบว่า อ่าไม่ต้องซีเรียสว่า เฮ้ยจะทำได้ไหมจะทำเป็นไหมหนึ่งคุณต้องมีคนที่แนะนำที่ดีสองอุปกรณ์ดี อุปกรณ์ก็จะเป็นพวกอัดลาย พิมพ์ตัด แล้วก็ดินนั่นเองนะคะ ดินผสมสีเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอามานวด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 ก่อนที่เราจะใส่ถุงแก้วถุงแก้วนะคะโอ้ เน้นและย้ำทำไมต้องใช้ถุงแก้วหนึ่งประหยัดสอง ใช้งานได้ง่ายนี่ใช้สองแผ่นแล้วก็ เอาตัว กระดาษกาวโยนนะคะ ติด นะคะแล้วเอาตัวด้านที่เป็นปากถุงออกเพราะมันจะได้ได้ลมออกอย่าติดผิดเด็ดขาด ใช้ถุงแก้ว แบบสองแผ่นเลยไม่ต้องผ่าถ้าผ่านะคะ ม้วนงอ ใช้งานได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> นะอันนี้ไซส์เอ้ยขอโทษใช้งานได้ซ้ำๆได้นะคะเราออกมาแล้วก็วางแบบนี้นะคะแล้วเราไปรีดนั่นเองนะคะ ปรับตาม ขนาดที่ต้องการหรือ คุณเรียนรู้มากับใคร กลีบดอกอะไรต้องใช้ที่รีดเท่าไหร่คุณก็ทำตามเขาไปเลยนะคะ นี่โอจะไม่บอกเยอะก็จะบอกแค่ว่าขั้นตอนวิธีการทำยังไงนะ แล้วก็แนะนำสิ่งดีๆให้คือดิ้นแม่พิมพ์อัดลายนั่นเอง นี่ แบบนี้ รายละเอียดเราไปเจอกันในห้องเรียนอีกทีนะคะไม่สามารถบอกตรงนี้ได้ถ้าใครอยากเรียนรู้ทริคและเทคนิคดีๆกับโอ๊คก็สมัครเรียนเข้ามาได้เพราะว่าช่วงนี้อยากแนะนำเลยโปรโมชั่นลดราคา ครึ่งราคาทุกคอร์สเรียน นะคะ เรียนปั้นเรียนถักได้หมด นี่เราก็มาใช้พิมพ์ตัดพิมพ์ตัดเราก็ เราจะไล่ขนาดโดยการใช้พิมพ์ตัดไม่ต้องใช้ซิลิโคนหลายๆชิ้นหรอก ถ้าใครทำงานจิ๋วก็เลือกแม่พิมพ์ซิลิโคนจิ๋วไปเลยแต่ถ้าใครทำงาน เสมือนจริงให้เอาเลือกพิมพ์ใหญ่แล้วเราก็ไปไล่ขนาดเอาโดยการใช้พิมพ์ตัดนั่นเอง นะคะ สวัสดีค่ะคุณมาริสาสวัสดีค่ะคุณปูนะคะแล้วเราก็ลอกนะคะทิ้งและทิ้งในการลอกในการอัดลายนู่นนี่นั่นรายละเอียด เราจะไม่บอกในนี้นะคะที่นี่ เน้นและย้ำการรีวิว การใช้งาน หยาบๆ <laughs> เนาะ เพราะว่าอะไรจะบอกว่า ตอนนี้นะเรามีตัวช่วยเยอะแยะไม่ต้องกลัวว่าจะทำงานไม่ได้ จะทำไม่เป็น นะคะ แค่นี้นะคะแต่หลายคนก็ไปต่อได้โดยการที่โอ้มาพูดมันแนะนำบอกแค่นี้ก็ไปต่อได้นะคะ นี่ดูดูเอานะคะดูดูเอาไม่พูดเยอะเนาะ นี่คือขั้นตอนในการทำงานเป็นการทำงานที่แบบ การทำดอกไม้หรือการทำงานปั้นนี่เป็นเป็น นี่ไล่เรียงขั้นตอน แล้วนะมันต้องทำแบบนี้นะดูภาพ นี่เสร็จแล้วนะคะ อ่า <coughs> แล้วเราก็ นี่ บอกเยอะไม่ได้นะคะบอกเยอะไม่ได้เพราะว่าสอนอยู่ค่ะสอนปั้นอยู่นะคะ ใครอยากให้โอช่วยในเรื่องงานปั้นดอกไม้นะคะก็ทักเข้ามาได้นะคะ ค่าสมัครเรียน เหลือเวลาแค่สามวันสุดท้ายเท่านั้นนะคะที่จัดโปรโมชั่นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคอร์สเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นการผสมดินไทยทำแม่พิมพ์ซิลิโคน นะคะการปั้นอื่นๆงานถักอื่นๆเราลด ปีหน้าปรับราคาขึ้นแน่นอนนะคะสังเกตได้นะคะโอปรับราคาขึ้นทุกปีเพราะงานมันดีขึ้นเรื่อยๆงานที่ร้านของเราไม่ใช่แย่ลงแต่ดีขึ้นเรื่อยๆทุกๆทุกปีตลอดระยะเวลาสิบ เอ็ดปีเข้าปีที่สิบสองปีหน้านี้ค่ะ อ่า มีแต่สิ่งดีๆมามอบให้ได้งานดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะต่อไปทำอะไรอัดลาย เมื่อกี้รีด ตัด นวดรีดตัด อัด อัดลาย และอัดทรงแน่ มันเป็นสเต็ปของมัน พิมพ์กลีบดอกบัว อัดลาย ได้อัดอย่างไรมาดูกัน ปึ๊บ อัดลายแบบนี้ค่ะ เห็นไหม การใช้แม่พิมพ์ซิลิโคนมันดีอย่าง ด้านเดียวก็ได้หรือสองด้านก็ได้ถ้าสองด้านก็จะไวขึ้นและง่ายขึ้นได้ลายสองสองด้าน ด้านใน นี่ด้านนอกอยู่นี่ เดี๋ยว นี่ เห็นไหมคะ ชัดไหม นี่แบบนี้ ชัดและง่าย นะคะ แม่พิมพ์ซิลิโคนกลีบดอกบัวกลีบนี้นะคะไซส์นี้สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทตลอดสาย <laughs> อ่ะชัดเจน นะคะ เนาะ อัดลายกลีบดอกบัวได้กลีบเลี้ยงได้นะคะ ตัวนี้กลีบเลี้ยงอะไรกลีบเลี้ยงทานตะวัน เห็นไหมคะ นี่ ใครได้เป็นครูสอนเป็นวิทยากรก็ดูวิธีการนี้เราไปต่อยอดได้ค่ะโอ้เชื่อว่าไปต่อยอดได้ นะคะสั่งซื้อเยอะมีราคาส่ง ชิ้นเดียวราคาสองร้อยห้าสิบถ้าจะสั่งซื้อไปสอนนักเรียนนะคะเรามีราคาส่งให้กับนักเรียนออกแนะนำโรงเรียนได้ค่ะ ราคาของเราจดทะเบียนขายของออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมายค่ะไม่ต้องกลัวโกง ออกใบเสร็จใบ ใบเสร็จแบบไม่ออกภาษีได้ค่ะไม่มีแวต ใบเงินสดเงินสด ออนไลน์นะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะถ้าใครสั่งของวันนี้ นะคะ เยโอฟรีค่าส่งให้ จะสั่งกี่โลก็ฟรีค่าส่งให้นะคะน้ำหนักกี่กิโลก็ฟรีค่าส่งให้นะคะถึงวันที่สามสิบนะคะถึงวันที่สามสิบไม่ว่าจะสั่งดินปั้นหรือจะสั่งแม่พิมพ์ซิลิโคนนะคะ แต่ต้องมูลค่าหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะคะเราจะฟรีค่าส่งให้นะคะไม่ใช่ว่าซื้อของห้าบาทสิบบาทแล้วฟรีค่าส่งไม่นะคะเยโอไม่ทำให้ตัวเองเจ็บตัวขนาดนั้นนะคะขอประทานอภัยที่พูดตรงไปหน่อยนะคะเป็นคนตรงไปตรงมาแบบนี้ค่ะชัดเจน แม่ค้าร้านนี้อาจจะเป็นคนห้าวห้าวห้วนห้วนไม่หวานหวานแต่ว่าจริงจังและจริงใจค่ะ ไม่เสแสร้งตอแหล เนี่ยเรียบร้อยค่ะเราอัดลายเสร็จนะคะนี่การทำงานปั้นไม่ยากเราแค่ขอเข้าใจมันวิธีการขั้นตอน ฟังและจดไว้ก็ได้นะคะไม่เรียนกับเยโอแต่คุณได้ความรู้ที่อยู่ในคลิปนี้เยอะแยะมากมายไม่มีใครบอกละเอียดขนาดนี้ เรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาอัดกลีบ เยอะแยะเลยทำไว้นี่อัดกลีบ อัดทรงมันอะนะคะ มาดูกัน ปึ๊บ อ่าแล้วเราก็จะตากนะเราก็จะตากนะคะหาที่ตากเป็นแผงไข่แบบนี้นะคะเป็นหลุม หมดค่ะไม่มีขายค่ะหมด สั่งได้ค่ะสีผงสั่งได้ค่ะ สั่งได้จ้า สองกระปุกตอนนี้มีกระปุกละยี่สิบห้าบาทกระปุกเล็กกว่าเดิมเพราะว่ากระปุกใหญ่หมดนะจ๊ะ กระปุกสามสิบหมดค่ะเราไปหากระปุกไม่มีเลยเราได้กระปุกยี่สิบห้าบาทนะ ต้องสั่งสีกระปุกขึ้นไปฟรีค่าส่งนะจ๊ะสีฝุ่น นี่นะคะแล้วก็อัดเข้าไปแบบนี้ปึ๊บ โอ้โห <laughs> เนี่ย แล้วก็บีบ ตัวช่วยในการอัดกลีบนี่คืออัดกลีบให้มันเป็นกลีบเป็นจับจีบอ่ะเข้าใจไหม นี่เห็นไหมคะ อ่า นะคะมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วเทคนิคขั้นตอนต่อไปไม่ขอบอกค่ะเรารีวิวการใช้งานตัวนี้นะคะรายละเอียดการทำดอกไม้เราไม่บอกเดี๋ยวเราต้องไปสอนกับนักเรียนของเราอีกนะคะแล้วก็ ออกมาเห็นไหมคะ สดๆเลยค่ะการไลฟ์สดไม่มีตัดต่อภาพใดๆนะคะ แล้วก็ ตาก นะ ลองตากลองตัดดีดีดีโอ้โหแบบแค่นี้อ่ะ สวย บอกเลยนะคะ เชื่อไหมโอว่ารีวิวการใช้งานหรือการทำงานแบบนี้นะคะคุณครูหลายคนที่สอนออนไลน์ที่แบบเก็บตังค์เหมือนโอ๊ตอ่ะเขาจะเคืองนะ <laughs> เขาจะเคืองเลยแหละจะบอกให้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้านวล อืม นะคะ เห็นไหม บีบนิดนิดบีบนิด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 นะคะปึ๊บ แกะด้านนี้ก็ได้ด้านท้ายก็ได้ นี่เห็นไหม อ๋อ นี่ อันนี้แค่นี้ยังไม่จบนะเราต้องไปเรียนต่อในกลุ่มอีกนะคะ นี่นะคะช่วงนี้ก็เปิดเทอมกันแล้วนะคะแล้วก็เรียนในโรงเรียนกันแล้วนะคะแล้วส่วนมากเขาเอ่อรัฐบาลเขาจะให้เรียนภาคปฏิบัติเนาะ ก็คุณครูท่านไหนนะคะถ้าอยากได้แม่พิมพ์ซิลิโคนราคาถูกคือราคาถูกหมายถึงว่าสั่งซื้อเยอะๆไปขายให้กับนักเรียนนะคะสั่งซื้อโดยงบประมาณนะคะไปให้กับกลุ่มแม่บ้านนะคะก็ เราก็มีราคาส่งให้ นี่นะคะ ไม่อยากสั่งซื้ออยากเรียนเพื่อจะไปทำเองต่อยอดเองก็ได้นะคะ เราก็มีคอร์สเรียน ลดครึ่งราคาให้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนี้นะคะคอร์สเรียนแต่ว่าบริการค่าส่งฟรีนะคะ ห้าจังหวัดชายแดนพื้นที่ห่างไกลไม่ฟรีค่าส่งค่ะ ถ้า จะให้ส่งฟรีเราส่งไปรษณีย์ทำแบบธรรมดานะคะไม่ใช่ลงทะเบียนนะธรรมดาพัสดุธรรมดาได้ค่ะ ปึ๊บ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 นะคะตากไว้ค่ะแบบนี้นะคะง่ายไหมง่ายไหม ไม่ต้องกลัวว่าจะปั้นไม่ได้งานปั้น ถ้าพูดถึงงานปั้นดีกว่างานถักอย่างไรงานปั้นก็คือดีกว่าคือมันเหมือนธรรมชาติมากกว่านะคะถ้าเราปั้นดอกไม้ตุ๊กตาอะไรอย่างนี้เนาะ มันได้เป็นความเป็นธรรมชาติมากกว่างานถักนั่นเองแต่ว่ามันก็มีข้อเสียแล้วมันมันมีข้อดีดีก็คือเหมือนธรรมชาติมากกว่าแล้วก็มันได้งานไว เนาะแต่ที่แน่ๆก็คือ เข้ามาเรียนแล้วเข้ามาอยู่ในวงการงาน ปั้นแล้วคุณจะ ออกไม่ได้ คุณจะออกไม่ได้ คุณจะหลงรักมันนะคะ มันข้อเสียคือต้นทุน อุปกรณ์เยอะกว่างานถักนะคะ งานถักมันดีตรงที่ ต้นทุนต่ำ ลงทุน ลงทุนอะน้อยนะคะ อุปกรณ์ก็น้อย ข้อเสียมันก็คือนาน <laughs> กว่าจะได้ตังค์ แค่นั้นแหละถอนตัวไม่ทันถูกต้องถอนตัวไม่ทันแน่นอนถอนตัวไม่ทันนะคะ โอ้จับงานถักมาตลอด ตั้งแต่อายุเก้าขวบอ่ะ ก็จับมาตลอดอยู่นะไม่ได้ทิ้งแต่พูดถึงว่า แค่จะลองลองเข้ามาในงานปั้นนิดๆหน่อยๆกลายเป็นโอ้โห ถึงขั้น ผสมดิน ปั้นเองแล้วก็สอน สอนเพราะอะไรเพราะว่าหลายคนอยากเรียนเหมือนเราเหมือนกับงานถักเหมือนกันนะคะ โอ้สอน เพราะโอ้ทำขายก่อนทำขายแล้ว มีคนอยากมีรายได้เหมือนเราอยากทำขายอยากทำเป็นอยากทำสวยสารพัดเหตุผลที่อยากมาเรียนเนาะเมื่อสิบสองปีที่แล้วน่ะออนไลน์นะโอ้ ออนไลน์อย่างเดียวค่ะ ก็สอนนะจนจนทุกวันนี้นะคะ คู่แข่งของยายโอในเรื่องงานสอน ก่อนนักเรียนโอเองนี่แหละเขาก็พัฒนาของเขาไป เนาะ โอก็พัฒนาของโอแต่โอก็ไม่หยุดนิ่ง สรรหางานฝีมือ อะไรเพิ่มเติม <laughs> ไปเรื่อยเนาะอ่ะทุกคนมีสิทธิ์จะฝันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำ ทำตามฝันตัวเองอยู่กับสิ่งที่ตัวเองรัก ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก นะคะไม่ไปเบียดเบียนใครไม่จะไปทำร้ายใคร อยู่ได้แน่นอน อยู่ได้ อย่างภาคภูมิใจอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี แน่นอนนะคะ ถ้าเราคิดว่าเรามาถูกทางเราทำดีทำถูกต้องแล้วนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวคู่แข่งไม่ต้องกลัว คู่ค้าไม่ต้องกลัวอะไรต่างๆที่จะมาทำร้ายเรา นั่นเองวิไม่รู้ นี่ ก็นี่ไงเล่นอะไรก็มาดูสิเล่นอะไรเนี่ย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 ทำให้ดูอยู่เนี่ยคุณนวลขาคุณนวลขาเนี่ยทำอะไรนี่เห็นไหมเนี่ยทำอะไรนะคะ อ่าทำให้ดูอยู่ตัวนี้คือกีบเลี้ยงไงกีบเลี้ยงไง กีบเลี้ยง นะกีบเลี้ยงกีบเลี้ยงกีบเลี้ยง นะคะ ส่วนแม่พิมพ์อัดไลน์นี่นะคะ ราคาเท่ากันค่ะสองร้อยห้าสิบนะคะเท่ากันกับกีบบัวนี่แหละค่ะนะคะ นะคะ นี่ นะคะนะคะ ปึ๊บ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 เห็นไหม อ่าโอเคนะคะใครสนใจก็ ทักแชทเข้ามานะคะนี่คืออัดกีบนะคะรายละเอียดต่อไปเราไม่ขอบอกเนาะ <laughs> ทำยังไงให้สวยให้แบบประมาณนี้เราไม่ขอบอกแน่นอนเราเราไม่มีเบลค่ะไม่มีเบลไม่ต้องเบลค่ะงานนี้ไม่ต้องเบลนะคะใครรู้วิธีการนี้ก็คือนักเรียนของยายโอเองค่ะไม่ต้องเบลนะคะ นี่เนาะโอเคค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวขอตัวก่อนค่ะ มีลูกค้าทักมาแล้ว สวัสดีค่ะโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนอ่ะโชว์งานโชว์งาน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโชว์งานค่ะ ดูกระจัดกระจายได้ไหมสวัสดีค่ะ